สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในช่อง YouTube จับฉ่ายLife นะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วก็ขออนุญาตถ่ายคลิปสักหน่อยแล้วกัน หลังจากที่ หนึ่ง ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมาก สอง ติดโควิด สิบเก้า ก็ ไม่มีงานทำนะฮะเหงาๆก็เลยมานั่งต่อกันดั้มดีกว่า ดองไว้มาประมาณ เท่าไหร่วะ ครึ่งปี คือเวลาต่อมีแต่ขี้เกียจไง ก็เลยดองไว้ แต่พอโควิดมาปุ๊บ นานไปมันก็ เออเหงา ก็เลยมาต่อรวดเดียว สาม ตัวเลยแล้วกันก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันดั้มที่จะมาต่อในวันนี้นะฮะ โดยกันดั้มสามตัวเนี้ยมันเป็นกันดั้มในส่วน เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอัตราส่วน เอส ดี ก็คือตัวเล็กจิ๋วนะฮะ ก็ตัวเล็กจิ๋วประมาณเนี้ยอ้วนไปหยิบไอตัวตัวจิ๋วสักตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างมาให้คนดูเขาดูหน่อย นี่นะฮะ ก็จะเป็นกันดั้มแบบ เอส ดี ก็จะมี ความใหญ่ประมาณฝ่ามือเนาะ พูดได้นะ
อืม
โดยที่สามตัวเนี้ยก็จะเป็นสามตัวที่อยู่ในกรุ๊ปเดียวกันก็คือเป็นกรุ๊ปของสามก๊กนะฮะ ก็จะเป็นเตียวหุย เล่าปี่ แล้วก็กวนอูนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อพร้อมกันสามตัวเลย ปกติเนี่ยคลิปผมจะแบบต่อตัวแล้วคลิปอะไรอย่างนี้อยากจะรวบบ้างว่างไม่ใช่อะไรหรอก แล้วเดี๋ยวจะมีกล้องมุมสูงให้ดูเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ ก่อนที่จะมาต่อเนี่ยผมขออนุญาตรีวิวอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์การต่อกันดั้มนะฮะ อ่ะเก็บ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการต่อกันดั้มก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างเหมือนเดิมนะฮะ ก็พื้นฐานเลยก็จะต้องมีคีมของผมก็จะเป็นคีมตัดข้อต่อหนึ่งอัน แล้วก็คีมที่ใช้ตัดพลาสติกหนึ่งอันนะฮะ ก็ไม่ต่อนานอาจจะเริ่มมีความเสื่อมสภาพเป็นธรรมดานะฮะ Art Knife หนึ่งอันเอาไว้เก็บงานเหมือนเดิม สิ่งที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวนี้ ตัวคีบสติกเกอร์นะฮะ ก็คือตัวคีบ decal ทั้งหลายแหล่นะฮะ เนื่องจากผมต่อสามตัวสามกล่องนะฮะ จะต้องมีการเรียงแผงกันสักเล็กน้อย จริงๆอ่ะต่อทีละตัวก็ได้ แต่ผมอยากใช้ไม่ใช่หรอก มันคือแผงเก็บกันดั้มเอาไว้วางเรียงเรียงเรียงก็จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม จะมีสีแล้วก็ทินเนอร์ที่เอาไว้ใช้ในการลงเส้นกันดั้มนะครับผม ไปกันเลยดีกว่า พร้อมต่อหรือยัง
เพราะ
จริงเปล่า
ไม่จริง
อ้าว อะไรวะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อคนเดียวก่อน แล้วเดี๋ยวให้ภรรยามาช่วยนะครับ ไป โอเค เสร็จแล้วสำหรับกันดั้มสามตัวในในอะไรนะ ในสามก๊กนะฮะ
ในสามก๊ก
เออ ก็จะเป็นกวนอู เตียวหุย แล้วก็เล่าปี่ รู้ไหมตัวไหนเล่าปี่
สีแดง
สีแดง ไป
ไม่ใช่
คัดเลย <laughs> คัดเลย คัดเลย
สีตรงกลางก็ได้ตรงกลางก็ได้ไม่ชี้
อ่ะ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 เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังพร้อมกับคนอยู่หลังกล้องเลยละกันนะครับ ตัวสามก๊กเนี่ยจะมีกวนอู เล่าปี่และเตียวหุยเนาะ ตัวแรกที่ผมอยากจะอธิบายก็คือสองตัวที่อยู่ข้างๆ นั่นก็คือเตียวหุยกับกวนอู เพราะฉะนั้นคุณตอบถูกนะครับผม นี่คือเล่าปี่นะ ถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวเอาเล่าปี่เก็บไปก่อนนะฮะ ทำไมถึงอธิบายสองตัวนี้ก่อน เพราะว่าสองตัวเนี้ยมีวัสดุแล้วก็รายละเอียดที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าตัวเล่าปี่เนี่ยมันจะมีความพิเศษมากกว่าสองตัวนี้นิดหน่อย ก็เลยเลือกที่จะอธิบายสองตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย สองตัวเนี้ย มีหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ เหมือนกันไหม
ต่างกันแค่หนวดไม่มีตัวนึงไม่มีหนวดตัวนึงมีหนวด
ต่างกันแค่หนวด อ๋อ แล้วรู้ใช่ไหมตัวไหนมีตัวไหนกวนอู
มีหนวดไง
อ๋อ จริงๆเตียวหุยก็มีหนวดนะ แต่ทำไมเตียวหุยดูไม่มีหนวดอ่ะ
หนวดแดงเหรอ
ไม่ปกติหมายถึงว่าในเรื่องสามก๊กเนี่ยเตียวหุยก็มีหนวดตามเอกลักษณ์นะ
อ๋อ
เพราะว่ากวนอูอ่ะจะมีเอกลักษณ์ที่
หนวดยาว
หนวดยาวมาก แล้วก็ใส่เสื้อสีเขียวอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอธิบายกวนอูก่อนแล้วกันนะ พูดถึงกวนอูแล้วกวนอูเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะมีสีเหลืองตามชุดเกราะ แล้วก็เขาเรียกกระโปรงไหมแบบว่าชุดชุดคนจีนอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ส่วนหนึ่งของชุดนั่นแหละ
เออมัน
ชุดผ้าคลุม
เออชุดผ้าคลุมของคนจีนอะลักษณะของตัวสามก๊กเนี่ย อ๋อสั่งไลน์แมนไว้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ งงเลยกูทำไมเงียบเงียบเมียกูหายแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ไลน์แมนมาก็เลยหยุดรีวิวกวนอูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำน้ำกินก่อนนะฮะนี่น่าจะเป็นแบบคลิปแรกที่อะไรนะ
เรียวมาก
เออสั่งไลน์แมนมากินรีวิวไปด้วยชิลจัง นี่คือแบบเลียวจัดเลยนะแบบเฮ้ยกินไปรีวิวไปไม่ได้เหรอ
มันก็จะเรียวไป
อ๋อให้เผื่อแบบ
เอาวางข้างๆก็พอละ
เออเผื่อแบบหิวหิวอะไรเงี้ย นี่วิธีการกินนะฮะเราก็จะหันโลโก้แบบนี้ <laughs> เมื่อกี้ติดค้างไว้ว่าจะรีวิวกวนอูนะฮะกวนอูเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะเข้มข้นเหลือเกินสีส้มอ๋อขอโทษเมื่อกี้ติดค้างกันไปนะฮะก็คือกวนอูเนี่ยทั้งตัวเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับชุดกระโปรง
โอวาน ผ้าคลุม
ชุดผ้าคลุมก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกันนะดูออกใช่ไหมว่าแบบเหมือนมาจากหนังจีนอะแล้วก็จะมีหัวที่ค่อนข้างโต ตาที่เป็นสติกเกอร์อ่ะอ่ะมันดูขรึมผมใช้คำว่าขรึมแล้วกันคือผมจะรีวิวให้ดูสามตัวว่าตาของแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะถ้าสังเกตดีๆอ่ะเริ่มที่กวนอูก่อนแล้วกันตาของกวนอูเนี่ยจะมีความเคร่งขรึมต่อมาส่วนของแขนนะครับแขนซ้ายแขนขวาเห็นไหมจะไม่เหมือนกันแขนซ้ายเนี่ยจะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆเป็นประกายไฟอยู่แต่แขนขวาเนี่ยจะไม่มีแล้วก็
ทำหายเหรอ
เปล่ามันออกแบบมาอย่างนี้แหละชุดก็จะเป็นสีดำตรงลำตัวเนี่ยจะเป็นสีดำสามารถหมุนได้นะฮะหมุนได้ประมาณแบบ เอส ดี อ่ะถ้าใครเคยเล่นกันดั้มก็จะรู้ว่า เอส ดี ขยับยังไงนะฮะส่วนใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูว่ากันดั้มมันเป็นยังไงไม่รู้จักกันดั้มมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับผมในเพจจับฉ่ายLifeนะครับผมก็ดูคลิปย้อนหลังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเฮียอะไรก็กดไปเถอะฮะเออแล้วแต่มึงนะฮะแต่อย่ากด Subscribe สองทีกูโกรธนะส่วนของแขนนะครับแขนเนี่ยก็จะขยับไม่ได้แหละ เอส ดี อ่ะปกติแขนคนอ่ะมันจะขยับมีข้อศอกนี้ใช่ไหมแต่ว่า เอส ดี เนี่ยมันจะเป็นแขนทั้งท่อนไงก็คือมันจะสามารถหมุนบิดแขนได้นิดหน่อยส่วนกำหมัดเนี่ยก็จะเป็นกำหมัดเล็กๆเป็นแบบสำเร็จรูปอะถอดออกมาแบอะไรไม่ได้ชุดผ้าคลุมก็จะมีแบบเหมือนชายกระโปรงพลิ้วไสวมีหมดสามตัวเลยจะเป็นกวนอูเตียวหุยเล่าปี่ก็จะมีหมดนะฮะตัวชุดกระโปรงเนี่ยขยับได้นิดหน่อยเหมือนพิ้วๆอ่ะขามันสั้นนิดเดียวแล้วก็ตัวเท้าเนี่ยก็ขยับได้นิดหน่อยแล้วก็อาวุธนะฮะจะเป็นเคียวสีเขียวเราสามารถเอาเคียวเนี่ยมาใส่ให้กับมือกวนอูอย่างนี้เคียวเนี่ยก็จะค่อนข้างหนักถ้าเทียบกับตัวน้ำหนักตัวของGUNPLAตัวนี้นะครับส่วนเคียวเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ข้างหลังแล้วก็จะมีตัวพลาสติกยื่นๆออกมาอย่างเงี้ยครับผมใส่เข้าไปในรูด้านหลังของตัวGUNPLAได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อจะเก็บหรือจะถือก็ได้เงี้ยเหรอ
ใช่กวนอูเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวหัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็จะสามารถยกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมังกรอ่ะผมจำไม่ได้ในคู่มือมันน่าจะบอกว่าประกบกับแขนเตียวหุยอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็จะเป็นอาวุธใหม่อะไรไม่รู้อ่ะผมขี้เกียจดูส่วนรายละเอียดกวนอูก็จะมีสามสีขาวเขียวเหลืองแล้วก็มีสีดำแทรกๆมาแล้วก็มีหนวดประมาณนี้สำหรับกวนอูนะฮะต่อมาเตียวหุยครับเตียวหุยเนี่ยก็จะเหมือนกวนอูนั่นแหละแต่ว่าวัสดุจะต่างกันนิดหน่อยตรงพวกไอ้สีเขียวๆกับสีเหลืองเนี่ยมันจะคนละวัสดุ
มันมีจุกบนหัวดำๆด้วยเหรอ
ใช่เหมือนมัดผมอ่ะ
อ๋อ
อ่าเหมือนคนจีนมัดผมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมส่วนเตียวหุยเนี่ยจะมีสีหลักๆก็คือสีสีอะไรดีมันหลายสีอะสีหลักๆน่าจะเป็นสี
ชุดสีน้ำเงินทอง
ชุดสีน้ำเงินทอง
แต่ภาพรวมน่าจะเป็น
สีขาวแดงเหลือง
ขาวแดง
ภาพรวมก็จะเป็นสีขาวแดงอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือลูกกระตาเตียวหุยเห็นไหมตาจะไม่เหมือนกวนอู
เตียวหุยจะดูดุกว่านะแต่อันนี้ดูแบบว่าสงบอะ
อ่า เคร่งขรึม เห็นไหมตาสองตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันและชุดก็จะเป็นสีน้ำเงินทองแต่ว่าวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกแขนจะไม่เหมือนกวนอูนะแขนเนี่ยมันจะมีสีแดงๆที่เป็นพลาสติกใส แล้วก็ตัวแขนก็จะเป็นแขนสีน้ำเงินแล้วก็จะมีเขี้ยวเขี้ยวเนี่ยเหมือนเขี้ยวมังกร
อ๋อไม่ได้มีบ้างเหมือนกวนอูใช่ไหม
สองข้าง ใช่กำลังคิดอยู่ไงว่าจะใช้คำว่าอะไรก็คือมันไม่มีบ้างนั่นแหละชุดผ้าคลุมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินทองวัสดุเป็นพลาสติกนะครับขาสั้นเท้าสีแดงอาวุธจะมี
เหมือนดาบปะ
ไม่เหมือนนะเหมือนหอกเหมือนทวนหอกนี่มากกว่าลักษณะจะคล้ายๆกวนอูนั่นแหละ
แต่กวนอูมันจะเป็นเคียวชัดเจน
ใช่อันนี้เหมือนหอกมากกว่าหอกยาวสีแดงวัสดุเป็นพลาสติกนะครับสามารถเก็บได้เหมือนกวนอูนะฮะก็จะเก็บไว้อยู่ด้านหลังเหมือนกันเดะเลยนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งก็คือบนหัวที่เมียผมทักขึ้นมาบนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ยเหมือนคนจีนผมยาวๆแล้วก็
มวยผมไว้
มวยผมไว้ประมาณนี้กินน้ำก่อน กินโรตีด้วยได้ไหมเล่าปี่เนี่ยวัสดุจะดูพรีเมียมกว่าชาวบ้านเขาเนาะ
ดูตัวเล็กอะไม่ได้ดูแบบตัวใหญ่เทอะทะแต่ก็ดูแบบเรียบหรูดูแพง
ประมาณว่าสองคนนี้ก็เหมือนนักรบนะออกไปในสนามอันนี้ก็เหมือนเจ้าเมืองวัสดุจะมีความแตกต่างจากสองตัวนี้นิดหน่อยนะฮะเริ่มกันที่หัวก่อนเลยนะฮะหัวเนี่ยตรงตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
หน้าผากมัน
เออตรงหน้าผากเนี่ยของเตียวหุยเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะฮะส่วนของเล่าปี่เนี่ยมันจะเคลือบสีทองไว้ก็คือจะมีความวิบวับมากกว่าสองตัวนี้นะฮะ
ดูหรูหรา
อ่าดูแพงหัวตรงด้านหลังลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนมีใบไม้มาอยู่บนข้างบนอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเหมือนลักษณะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะหน้าตาดูจากลูกตาแล้วเป็นไง
ก็ดูขรึมๆคล้ายๆกันนะ
ก็จะดูแบบมีความเป็นผู้นำดูมุ่งมั่นสายตามุ่งมั่นอันนี้สายตาดูเคร่งขรึมอันนี้ก็ดูดุดันหัวไหล่เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน
บาง
บังเนี่ย
บางสูง
บางสูงเนี่ย
เป็นผู้นำ
เป็นสติกเกอร์สีทองแล้วก็แขนฮะแขนสั้นเหมือนเดิม เอส ดี ทุกตัวแขนสั้นทำอะไรไม่ได้แต่ตรงแขนเนี่ยแขนซ้ายกับแขนขวาก็จะไม่เหมือนกันแขนแขนขวาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแต่ว่าตัวด้านข้างแขนเนี่ยก็จะเป็นสีทองเนาะส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสีทองเหมือนกันแต่ว่าจะมีพลาสติกสีแดงที่แปะอยู่ด้านข้างเห็นปะน่าจะดึงได้แหละลักษณะเหมือนคีย์การ์ดเอาไว้เข้าหมู่บ้านก็เลยเอามาแปะไว้ตรงนี้นั่นไงล่วงเลยกู ไม่น่าซนเลยเสริมจากไอตัวแถบสีแดงแขนซ้ายนะครับจะเป็นรูปมังกรเป็นมังกรปะ เอาไปดูไปง่ายกว่าเยอะเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นลาย
ใช่เป็นลายมังกรถ้าเล่าปี่จะเข้าวังต้องใช้คีย์การ์ดลายมังกรนะฮะชุดก็จะเป็นชุดสีขาวแดงตรงคอจะเป็นสีทองก็จะเป็นวัสดุเดียวกับตัวหน้าผากเนี่ยลำตัวเนี่ยบิดได้เหมือนเดิมนะตามแบบ เอช ดี นะครับชุดกระโปรงก็จะเป็นเหมือนกันเลยสองตัวแต่ว่าวัสดุจะต่างกันตรงที่มันจะเป็นสีทองแบบชุบเคลือบขึ้นมาเหมือนหน้าผากก็คือจะจะมีความดูเรียบหรูดูแพงกว่านะฮะขาขาสั้นนะฮะแล้วก็เท้าเท้าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสุดท้ายของเล่าปี่นะครับก็คือดาบดาบเนี่ยน่าจะ ทำอะไรได้มากกว่าที่เห็นนะอย่างแรกเลยมันเป็นดาบที่เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะสั้นแต่ก็ไม่ได้สั้นมากแล้วก็จะมีลายมังกรตรงสีแดงๆแล้วมันก็สามารถพับได้อย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะประกอบแล้วออกมาเป็น
ชุดใหม่เนาะ
เอออาวุธชุดใหม่ในคู่มือก็ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเราถอดบั้งไหล่ของกวนอูกับเตียวหุยออกมาแล้วมาใส่ดาบของเล่าปี่มันก็จะเป็นอย่างในรูปเนี่ยครับผมเหมือนมังกรอาปาก ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับGUNPLA สามตัวเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยนะจ๊ะภาพรวมสวยไหม
สวย
สวย คือถ้าสมมุติว่าเอามาต่อเล่นก็โอเคสำหรับเตียวหุยเนี่ยให้กี่คะแนน
หก
หกอ่าทำไมหก
มันซีดๆไปหน่อยนึง
เอามันซีดไปหน่อยนึงเอากวนอูก่อนกวนอูเอ้ยทุยกวนอูเท่าไหร่
ก็หก
หกทำไมอ่ะ
ก็ซีดพอๆกับเตียงหุยแหละ
อืมแต่เขาให้กวนอูเจ็ดนะเพราะว่าวัสดุใสๆมันอาจจะสวยกว่ามั้งเล่าปี่ให้เท่าไหร่
ปีให้แปด
ทำไมอ่ะ
มันดูแบบเรียบหรูดูแพง
อ๋อ
ดูแบบอุปกรณ์น้อยชิ้นแต่ดูทรงพลัง
เอ่อแล้วถ้าสามตัวรวมกันให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ถ้าอยู่ในตู้โชว์มันก็สวยนะก็ สักเก้าก็ได้นะ
อืมอ่ะหกหกแปดรวมเป็นเก้าเลยเหรออะไรตรรกะอะไรวะ
มันก็อยู่รวมกันไงมันก็แบบเหมือนเป็นพรรคพวกเงี้ยก็อยู่ในตู้โชว์ก็สวยดี
อ๋อแสดงว่าแฟนผมโอเคชอบผ่าน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรนะฮะเดี๋ยวให้ แฟนผมเลือกดีกว่าว่าอยากจะให้รีวิวอะไรนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube จับฉ่ายLifeอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพูดผิดพูดถูกนี่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะฮะเป็นง่อยไปแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมแล้วก็กันดั้มสามตัวแล้วก็ภรรยาหลังกล้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ารีวิวรองเท้านะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย